ประเด็นต่อมาครับ สัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมา เราเห็นว่าผู้นำฝ่ายค้านในประเทศไทยเนี่ยนะครับเกิดภาวะอาการแปลกๆเกิดขึ้นนะครับจึงขอเรียกร้องไปยังท่านผู้นำฝ่ายค้านครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขอให้ท่านแสดงภาวะของการเป็นผู้นำฝ่ายค้าน แล้วก็ขอให้ท่านมีภาพลักษณ์แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างตรงไปตรงมานะครับเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชน ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องท่านต้องลงมาเล่นทุกรูปแบบตามที่คนรอบตัวกำหนดให้ท่านอย่างนี้เนี่ยนะ มันอันตรายครับเราก็เป็นห่วงภาพลักษณ์ไม่ได้เป็นห่วงภาพลักษณ์ของท่านนะภาพลักษณ์ของคำว่านักการเมือง เวลาโดนดุโดนด่าต่อโดนต่อว่าต่อขานเขาเหมาเข่งครับบอกว่านักการเมืองก็เป็นแบบนี้เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียกร้องให้ท่านช่วยพิจารณาหน่อยนะครับเพราะถ้าเกิดเปรียบพรรคประชาธิปัตย์เป็นรูปบริษัท ตัวผู้นำฝ่ายค้านก็เปรียบเสมือนประธานบริษัทหรืออย่างน้อยก็เป็น MD กรรมการผู้จัดการเลยครับ ไม่ใช่ลงมาเล่นทุกอย่างนะฮะแม้กระทั่งงานแม่บ้าน งานแมสเซนเจอร์ งานทำกิจกรรมต่างๆเพราะกรณีที่ผู้นำฝ่ายค้านตำหนิติเตียนนายกยิ่งลักษณ์เรื่องแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมแม้กระทั่งลงทุนเลียนแบบจ่าประสิทธิ์ท่านประธานที่เคารพอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับถึงขนาดลงทุนใส่เสื้อแดงเนี่ยนะ ผมว่าท่านทำตัว ขยันเกินไปแล้วนะครับเอาทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวคนในพรรคประชาธิปัตย์จะไม่มีงานทำนะ เพราะฉะนั้นก็ขอเรียกร้องให้ท่านนะครับช่วย ปรับภาพลักษณ์หน่อย นะครับในฐานะผู้นำฝ่ายค้านครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้ผมได้มีการ พูดคุยกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคหลายท่านนะครับ ก็บอกว่ากรณีที่ท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านอดีตนายกเนี่ยนะไปใส่เสื้อแดงขึ้นเวที ขอเรียกอย่างนี้ครับว่าเกิดอาการ รั่วทางจิตใจ หมายความว่าท่านกำลังเป็นตัวตลกในสายตาของผู้รักประชาธิปไตยเสื้อแดงใช่หรือไม่ ไม่ได้หมายความนะครับว่าเสื้อแดงใส่แล้วจะต้องเป็นคนเสื้อแดงนปชนะฮะ ท่านจะใส่เสื้อแดงไปตีกอล์ฟท่านจะใส่เสื้อแดงไปงานเชียร์ผีแดงแมนยูอาร์เซนอลก็สุดแท้แล้วแต่ท่านนะครับแต่ว่าท่านใส่ไปแล้วเนี่ยใจของท่านมีหรือไม่ นะครับเพราะการใส่เสื้อแดง และบอกว่าเป็นผู้รักประชาธิปไตยท่านต้องมีอย่างนี้ครับอย่างน้อยเนี่ย คุณสมบัติเช่น 100% ครับคนเสื้อแดงลูกชาวไร่ชาวนาเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารนะฮะ 2ต้องรักประชาธิปไตยครับ 3ต้องไม่มาตรฐานขออภัยครับต้องไม่สองมาตรฐานครับ และ4ต้องเป็นสุภาพบุรุษเพียงพอครับรู้จักคำว่าอภัยหรือขอโทษในยามที่ต้องรับผิดชอบ และ5ครับต้องไม่ดูถูกเพศแม่ และ6ครับต้องไม่เหยียดหยามประชาชนฝ่ายตรงข้ามว่าการศึกษาน้อยหรือโง่เป็นต้นนะครับ วันนี้ชาวเสื้อเหลืองและแฟนคลับบลูสกายในเว็บไซต์จำนวนมาก ก็ไปโพสต์กันเยอะแยะมากมายนะครับว่าแปลกใจในท่าทีของผู้นำฝ่ายค้าน ที่ลงทุนถึงขนาดใส่เสื้อแดงแล้วก็พยายามจะบอกว่าเสื้อแดงเป็นของประชาชนทุกคนไม่ผิดหรอกครับไม่มีใครห้ามครับแต่ใส่ไปแล้วถ้าท่านไม่ประชาธิปไตย มันก็ไม่ได้เป็นสีเสื้อแดงหรอกครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับท่านนายกอภิสิทธิ์ครับ